สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับมุกสุพิศราค่ะคุณผู้ฟังคะเช้านี้ค่ะมุกจะมาพูดถึงเกี่ยวกับทุน ODOS นะคะซึ่งรัฐบาลก็มีการเร่งขับเคลื่อนโครงการทุนการศึกษาเพื่อขยายโอกาสแล้วก็พัฒนาประเทศหรือว่าเรียกว่า ODOS โอ ดี โอ เอส ค่ะโดยรายละเอียดของเรื่องนี้นะคะรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการสรรหาได้เป็นประธานการประชุมชี้แจงสถานศึกษาผ่านระบบเทเลคอนเฟอเรนซ์เกี่ยวกับการรับสมัครนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่หกและนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่สามโครงการทุนการศึกษาเพื่อขยายโอกาสและพัฒนาประเทศหรือโครงการ ODOS ระดับปริญญาตรีค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่รัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรให้ความสำคัญอย่างยิ่งในฐานะกลไกลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและการสร้างกำลังคนคุณภาพที่ประเทศต้องการในระยะยาวซึ่งโครงการ ODOS ค่ะได้รับมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะคะเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนที่เก่งแต่ว่าขาดโอกาสได้มีช่องทางการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นโดยเฉพาะในสาขา เอส ที อี เอ็ม นะคะซึ่งประกอบไปด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของอุตสาหกรรมแห่งอนาคตค่ะโดยรัฐบาลนะคะก็ได้เปิดโอกาสให้นักเรียนจากครัวเรือนที่มีรายได้น้อยมีโอกาสศึกษาต่อตั้งแต่สำเร็จการศึกษาภาคบังคับนั่นก็คือมสามจนสำเร็จการศึกษาระดับมปลาย ปวชถึงปริญญาตรีนะคะรวม เจ็ดถึงแปด ปีทั้งในแล้วก็ต่างประเทศได้เต็มศักยภาพสุดความสามารถเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแล้วก็พัฒนาประเทศซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาสำคัญนะคะของประเทศที่มีเด็กช้างเผือกจำนวนมากกว่า สองหมื่น คนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาหลังสำเร็จการศึกษาภาคบังคับค่ะโดยรัฐบาลนะคะมีการตั้งเป้าจะมอบทุนรวม เจ็ดพันสองร้อย ทุนในช่วงปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก โดยแบ่งออกเป็น สาม ประเภทค่ะโดยทุนประเภทแรกนะคะก็คือทุนระดับม.ปลายแล้วก็ปวช ในประเทศจำนวน สี่พันแปดร้อย ทุน ประเภทที่สองค่ะทุนระดับปวสแล้วก็ปริญญาตรีในต่างประเทศจำนวนสองร้อยทุนและประเภทสุดท้ายนะคะก็คือทุนระดับปริญญาตรีในประเทศจำนวน สองพันสองร้อย ทุนค่ะ โดยเงื่อนไขนะคะในการชดใช้ทุนแล้วก็การจำกัดรายได้เนี่ยก็คือว่าครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะคะแล้วก็การชดใช้ทุนสำหรับทุนการศึกษาในระดับปวสต่างประเทศแล้วก็ปริญญาตรีทั้งในและต่างประเทศคือว่าเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะต้องทำงานในประเทศไทยโดยสามารถเลือกปฏิบัติงานได้ทั้งในหน่วยงานของรัฐแล้วก็เอกชนค่ะนอกจากนี้นะคะรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองค่ะก็ได้บอกว่าโครงการ ODOS เนี่ยเคยดำเนินการมาแล้วในอดีตแม้ว่าจะมีเป้าหมายที่ดีแต่ว่าพบว่ามีปัญหาอุปสรรคมากมายนะคะเช่นการคัดเลือกผู้ที่ได้รับทุนแล้วก็ไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่ขาดโอกาสจริงนักเรียนขาดการเตรียมความพร้อมในด้านภาษาแล้วก็สุขภาพจิตทำให้ไม่สามารถปรับตัวของการเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตในต่างประเทศแล้วก็มีการขาดระบบติดตามที่ต่อเนื่องและข้อผูกพันในการกลับมาทำงานเพื่อพัฒนาประเทศได้อย่างชัดเจนค่ะซึ่งการกลับมาของโครงการในครั้งนี้นะคะก็จะมีการเรียนรู้จากบทเรียนเหล่านั้นแล้วก็ออกแบบโครงการใหม่ให้รอบคอบแล้วก็ครอบคลุมมากขึ้นทั้งในเรื่องของหลักเกณฑ์การคัดเลือกที่โปร่งใสการเตรียมความพร้อมด้านภาษาและทักษะชีวิตระบบดูแลระหว่างการศึกษารวมถึงข้อผูกพันที่ชัดเจนในการกลับมาทำงานในประเทศไทยโดยเฉพาะในภูมิภาคค่ะซึ่งก็เชื่อมั่นนะคะว่าโครงการ ODOS รุ่นใหม่นี้จะเป็นสะพานของโอกาสที่พาเด็กช้างเผือกเดินข้ามความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาไปสู่การเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศค่ะและในส่วนของเงื่อนไขของผู้รับทุนในรุ่นแรกนะคะก็จะมีการพิจารณารับนักเรียนจากครัวเรือนยากจนก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็ต้องมีเกรดเฉลี่ยสะสม สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปความประพฤติดีสุขภาพสมบูรณ์แล้วก็ผู้ปกครองยินยอมให้เดินทางไปศึกษาต่อทั้งในและก็ต่างประเทศเนื่องจากการเปิดรับในปีนี้นะคะถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างกระชั้นชิดจึงขอให้สถานศึกษาทั้งหกร้อยสองแห่งนะคะก็จะมีการเสนอชื่อนักเรียนของแต่ละแห่งได้ไม่เกินสองคนเพราะว่าครูแล้วก็ผู้บริหารโรงเรียนคือผู้ที่รู้จักนักเรียนดีที่สุดแล้วก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะคะในการส่งต่อโอกาสนี้ไปยังเด็กที่เหมาะสมค่ะซึ่งก็จะเปิดรับสมัครนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สี่กรกฎาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ทางเว็บไซต์ของกสศนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู เอ ที สแลช สกอลาชิป อาร์ อี จี ดอท อี อี เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะ กลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้า เวลา หกนาฬิกาทางสวทนครพนม เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดสองห้า MHz วันนี้มุกสุพิศราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ